วีระคาร์เซอร์วิสครับ หามาหนึ่งคัน ฟอร์ด เอเวอเรสต์นะครับ เข้าเกียร์แล้วไม่เดินหน้าไม่ถอยหลังนะครับ เดินหน้าไม่ได้ถอยหลังไม่ได้อันนี้ไปยกมาจากสุพรรณบุรีนะครับ มาถึงแล้วครับ มาถึงแล้ว ฟอร์ด เอเวอเรสต์นะครับ โอ้โหทิ้ง ฟอร์ด เอเวอเรสต์ครับ ยกมาจากสุพรรณบุรีนะครับอันนี้ อาการเข้าเกียร์แล้วไม่เดินหน้าไม่ถอยหลังนะครับ เดินหน้าไม่ได้ถอยหลังไม่ได้นะครับ เหมือนตีไปเลยนะครับ อ่ะฟอร์ด เอเวอเรสต์ มาแล้วนะครับ เดี๋ยว จะได้ตรวจสอบ ลำดับต่อไปนะครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับ ฟอร์ด เอเวอเรสต์นะครับ อาการเดินหน้าไม่ได้ถอยหลังไม่ได้นะครับ จะจัดการให้ครับวีระคาร์เซอร์วิส มาถึงแล้วนะครับ จากสุพรรณบุรีนะครับ ยกมาจากสุพรรณบุรี อ่ะลงแล้วนะครับ ฟอร์ด เอเวอเรสต์ครับ เกียร์ออโต้นะเกียร์ออโต้ ยกมาจากสุพรรณบุรีนะครับ อาการเข้าเกียร์แล้ว เดินหน้าไม่ได้ถอยหลังไม่ได้นะครับ นี่ครับ เป็นไงครับอาการ
อ่า
เข้าเกียร์แล้ว
มันไม่ไปแล้วพี่เข้าเกียร์ก็ไม่ไม่ไปไม่ไหล
ไม่ขยับเลย
ใช่ครับ
มันมันพยายามจะจะเคลื่อนตัวบ้างไหมหรือว่า
ตอนแรกมันเคลื่อนอยู่อะ
อ๋อ
เคลื่อนนะตอนหลังจากโทรหาพี่อะ
อ๋อแต่ตอนนี้นิ่งเลย
ผมลองไป ครับแล้วตอนนี้มันนิ่งแล้ว
ครับครับได้ได้
ที่เหลือผมโอนเข้าบัญชีพี่เลยนะครับ
ได้ครับได้ได้ โน้นโน้น อ๋ออ๋อเขาไม่เป็นไรเขามีเลขบัญชีพี่อยู่
โอนตังค์ให้หน่อย
ฟอร์ด เอเวอเรสต์ครับ อาการเข้าเกียร์แล้วไม่เดินหน้าไม่ถอยหลังนะครับเดินหน้าไม่ได้ถอยหลังไม่ได้ นะครับ ถึงหน่อยดิ
เราต้องขับรถลง
เชิญเชิญลงเลยก็ได้ดูผู้โดยสาร อาการเข้าเกียร์แล้วไม่เดินหน้าไม่ถอยหลังนะตอนนี้ อันนี้ถอยหลังนะอ่ะออกไป ยกมา นี่เกียร์ถอยหลังอันนี้ อันนี้เข้าเกียร์ถอยหลังนะฮะเดี๋ยวเดินหน้า เดินหน้าไม่ได้ โทรศัพท์ อ่าดับแล้วนะครับดึงเครื่องดับเลย นะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทใหม่นะครับ สตาร์ทใหม่ดู นะครับอ่าถอย อ่าถอยไม่ได้ ครับ N D D ก็ไม่เดินหน้านะครับ รอบแปลกๆรอบเครื่องแปลกๆนะ อ่าถอย N D ไม่เดินหน้า N จะว่าง นี่เรียกไมล์สองแสนสองเนาะ เสียงฟรี อ๋อเสียงเฟืองรูดนะครับ เสียงเฟืองรูดถ่ายข้างล่างนะ เสียงเฟืองรูดแล้ว อ่าอ่ะพอแล้ว